จากที่ฝนตกหนักนะคะเนาะฝนตกหนักมากเลยนะคะเนาะ เมื่อวานฝนตกหนักเป็นชั่วโมงเลยนะคะเนาะก็เลยทำให้ฟ้าเหมือนฟ้ารั่วใช้สะพานทอดเอานะคะเนาะใช้ชีวิตแบบนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะเนาะ กำลังใจ ตัวเองสำคัญที่สุดนะคะเนาะสะพานมาทอดให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะก็ประมาณนี้ปล่อยแถวนี้เนาะ เอาปลามาปล่อยเลยนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ ปลามาปล่อยเลยจ้า ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะ ก็จากที่ฝนตกหนักนะคะเนาะฝนตกหนักมากเลยนะคะเนาะ เมื่อวานฝนตกหนักเป็นชั่วโมงเลยนะคะเนาะก็เลยทำให้ฟ้าเหมือนฟ้ารั่วแต่เมื่อวานนะคะเนาะตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะถ้าฝนตกหนักก็จะประมาณนี้บ้านน้องนิด ก็ ทอดสะพานค่ะสะพานมาทอดให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะก็ประมาณนี้ปล่อยแถวนี้เนาะ เอาปลามาปล่อยเลยนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ ปลามาปล่อยเลยจ้า ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะ ก็เลยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็นำมาทอดสะพานกันแล้วนะคะเนาะ ก็ เดี๋ยวตรงนี้จะเอาปลามาปล่อยน้ำก็จะปริมอยู่แถวนี้แหละนะคะเนาะก็อยู่ตรง ในน้ำก็จะปริมอยู่แถวนี้แหละนะคะเนาะก็อยู่ตรง ในแต่เมื่อวานนะคะเนาะตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะถ้าฝนตกหนักก็จะประมาณนี้บ้านน้องนิด ก็ ทอดสะพานค่ะจากที่ฝนตกหนักนะคะเนาะฝนตกหนักมากเลยนะคะเนาะ เมื่อวานฝนตกหนักเป็นชั่วโมงเลยนะคะเนาะก็เลยทำให้ฟ้าเหมือนฟ้ารั่วปลามาปล่อยแหวกว่ายตามนี้แล้วนะคะตาม ห้องโถงใหญ่เลยนะคะเนาะเลี้ยงเขาไว้อยู่ในนี้เลยเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานแต่เช้าสะพานมาทอดให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะก็ประมาณนี้ภาพร่างกายกันนะคะเนาะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะนี่ เจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขา เจ้าบ้านเขา ถุงบ้านใหญ่น้องนิดนี่แหละนะคะเนาะก็จะปริมอยู่แถวนี้นะคะเนาะปริมอยู่แถวนี้แหละเนาะ ก็นี่แหละเนาะ ตั้งหมดหน้าฝนไวๆเนาะเราจะได้อยู่แบบสบายๆหน่อยนะคะเนาะ ก็นี่แหละถ้าหน้าฝนก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนาะ ก็ต้อง ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะเช้าๆนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะเช้าๆนะคะปล่อยแถวนี้เนาะ เอาปลามาปล่อยเลยนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ ปลามาปล่อยเลยจ้าก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะ ก็ปลามาปล่อยแหวกว่ายตามนี้แล้วนะคะตาม ห้องโถงใหญ่เลยนะคะเนาะเลี้ยงเขาไว้อยู่ในนี้เลยเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานแต่เช้าน้ำก็จะปริมอยู่แถวนี้แหละนะคะเนาะก็อยู่ตรง ในเข้าไปตามห้องนะคะเนาะตามห้องของแต่ละคนนะคะเนาะ ก็นี่แหละเนาะเดี๋ยวต้องเอาปลามาเลี้ยงแล้วค่ะทุกคนค่ะ ต้องเอาตัวเอง ต้อง มาก่อนนะคะเนาะไม่ว่าจะอะไรเนาะ ก็วันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็ดูแลสุขภาพเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะเช้าๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิดก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานอีกแล้วนะคะเนาะ มาทอดสะพานกันอีกแล้วนะคะเลยค่ะวันนี้นะคะก็ขอให้ จากที่ฝนตกหนักนะคะเนาะฝนตกหนักมากเลยนะคะเนาะ เมื่อวานฝนตกหนักเป็นชั่วโมงเลยนะคะเนาะก็เลยทำให้ฟ้าเหมือนฟ้ารั่วเลยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็นำมาทอดสะพานกันแล้วนะคะเนาะ ก็ เดี๋ยวน้องนิดจะเอาปลามาปล่อยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะเช้าๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิดก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานอีกแล้วนะคะเนาะ มาทอดสะพานกันอีกแล้วนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะเช้าๆนะคะสะพานมาทอดให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะก็ประมาณนี้ ตัวเอง ต้อง มาก่อนนะคะเนาะไม่ว่าจะอะไรเนาะ ก็วันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็ดูแลสุขภาพเลยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็นำมาทอดสะพานกันแล้วนะคะเนาะ ก็ เดี๋ยวน้องนิดจะเอาปลามาปล่อยตัวเอง ต้อง มาก่อนนะคะเนาะไม่ว่าจะอะไรเนาะ ก็วันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็ดูแลสุขภาพปลามาปล่อยแหวกว่ายตามนี้แล้วนะคะตาม ห้องโถงใหญ่เลยนะคะเนาะเลี้ยงเขาไว้อยู่ในนี้เลยเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานแต่ชั้นสูงนะคะเนาะประมาณ เกือบ50 เซนเนาะ ข้างล่างนี้ก็จะต่ำค่ะเนาะต่ำกว่า ก็เลยน้ำมันก็เลยก็เลยขังอยู่ในนี้เนาะ เขาก็จะมาทอดสะพานกันเช้าๆนะคะเนาะชาวบ้าน เนี่ยจะสูงนะคะเนาะประมาณ เกือบ50 เซนเนาะ ข้างล่างนี้ก็จะต่ำค่ะเนาะต่ำกว่า ก็เลยน้ำมันก็เลยก็เลยขังอยู่ในนี้เนาะแต่เมื่อวานนะคะเนาะตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะถ้าฝนตกหนักก็จะประมาณในบ้านน้องนิด ก็ ทอดสะพานค่ะก็นี่แหละค่ะเนาะชีวิตหน้าฝนของบ้านน้องนิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะอยู่กันจนชินแล้วค่ะชินแล้วเนาะแต่ก็ยังอดไม่ได้นะคะเนาะก็เลยเอาน้ำก็จะปริมอยู่แถวนี้แหละนะคะเนาะก็อยู่ตรง ในภาพร่างกายกันนะคะเนาะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะนี่ เจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขา เจ้าบ้านเขา ก็เลยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็นำมาทอดสะพานกันแล้วนะคะเนาะ ก็ เดี๋ยวน้องนิดจะเอาปลามาแต่เมื่อวานนะคะเนาะตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะถ้าฝนตกหนักก็จะประมาณนี้บ้านน้องนิด ก็ ทอดสะพานค่ะปลามาปล่อยแหวกว่ายตามนี้แล้วนะคะตาม ห้องโถงใหญ่เลยนะคะเนาะเลี้ยงเขาไว้อยู่ในนี้เลยเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานแต่เช้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิดก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานอีกแล้วนะคะเนาะ มาทอดสะพานกันอีกแล้วนะคะเลยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็นำมาทอดสะพานกันแล้วนะคะเนาะ ก็ เดี๋ยวน้องนิดจะเอาปลามาปาบร่างกายกันนะคะเนาะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะนี่ เจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขา จะสูงนะคะเนาะประมาณ เกือบ50 เซนเนาะ ข้างล่างนี้ก็จะต่ำค่ะเนาะต่ำกว่า ก็เลยน้ำมันก็เลยก็เลยขังอยู่ในนี้เนาะจะสูงนะคะเนาะประมาณ เกือบ50 เซนเนาะ ข้างล่างนี้ก็จะต่ำค่ะเนาะต่ำกว่า ก็เลยน้ำมันก็เลยก็เลยขังอยู่ในนี้เนาะ เขาก็จะมาทอดสะพานกันเช้าๆนะคะเนาะเจ้าบ้าน เนี่ยจะใช้สะพานทอดเอานะคะเนาะใช้ชีวิตแบบนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะเนาะ กำลังใจ ตัวเองสำคัญที่สุดนะคะเนาะบ้านค่ะเจ้าบ้านเขาก็จะทอดสะพานกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะเนาะ อันนี้ในครัวเนาะในครัวน้องนิดยกพื้นขึ้นแล้วมันก็เลยไม่นั่นนะคะเนาะกันไว้ด้วยนะคะเนาะก็จะเลยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็นำมาทอดสะพานกันแล้วนะคะเนาะ ก็ เดี๋ยวน้องนิดจะเอาปลามาแต่เมื่อวานนะคะเนาะตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะถ้าฝนตกหนักก็จะประมาณนี้บ้านน้องนิด ก็ ทอดสะพานคาบร่างกายกันนะคะเนาะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะนี่ เจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขา ถุงบ้านใหญ่น้องนิดนี่แหละนะคะเนาะก็จะปริมอยู่แถวนี้นะคะเนาะปริมอยู่แถวนี้แหละเนาะ ก็นี่แหละเนาะ ตั้งก็นี่แหละค่ะเนาะชีวิตหน้าฝนของบ้านน้องนิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะอยู่กันจนชินแล้วค่ะชินแล้วเนาะแต่ก็ยังอดไม่ได้นะคะเนาะก็เลยเอาน้ำก็จะปริมอยู่แถวนี้แหละนะคะเนาะก็อยู่ตรง ในสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิดก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานอีกแล้วนะคะเนาะ มาทอดสะพานกันอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิดก็พาเพื่อนๆมาทอดสะพานอีกแล้วนะคะเนาะ มาทอดสะพานกันอีกแล้วนะคะ เขาก็จะมาทอดสะพานกันเช้าๆนะคะเนาะชาวบ้าน เนี่ยจะบ่อยแถวนี้เนาะ เอาปลามาปล่อยเลยนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ ปลามาปล่อยเลยจ้า ก็พามาทอดสะพานเหมือนเดิมนะคะเนาะ ก็ใช้สะพานทอดเอานะคะเนาะใช้ชีวิตแบบนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ ก็ฝากเป็น